สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล นิบุญมี ณ ชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวกับคุณผู้ฟังก็มีการย้ำเตือนเรื่องของสภาพภูมิอากาศครับคุณผู้ฟังก่อนออกเดินทางไปทำงานหรือว่ารวมไปถึงการกลับบ้านเองนะครับก็อย่าลืมตรวจเช็คสภาพภูมิอากาศก่อนทุกครั้งนะครับซึ่งตั้งแต่ที่ผมฟังข่าวมาในช่วงเช้านะครับคุณผู้ฟังกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ได้มีการแจ้งนะครับว่าในช่วงของ สองสาม วันถัดจากวันจันทร์นี้เป็นต้นไปครับคุณผู้ฟังก็ยังจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่รวมไปถึงกรุงเทพมหานครเองนะครับก็ต้องมีการเฝ้าระมัดระวังรวมไปถึงการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศนะครับคุณผู้ฟังซึ่งฝนตกนะครับอาจจะรวมไปถึงเขตปริมณฑลแล้วก็เขตพื้นที่รอบข้างของกรุงเทพมหานครอีกด้วยซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาก็ได้แจ้งมานะครับว่าส่วนภาคกลางเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของฝนตกนะครับรวมไปถึงพื้นที่เขตข้างๆของกรุงเทพมหานครเองก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เกือบๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับใครที่ออกมาไหนมาไหนก็อย่าลืมตรวจเช็คสภาพภูมิอากาศก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองและก็ความปลอดภัยต่อท้องถนนเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากน้ำท่วมและฝนแล้วนะครับคุณผู้ฟังการป้องกันโควิด สิบเก้า ก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการย้ำเตือนอย่างต่อเนื่องนะครับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเองใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับก็จะสามารถทำให้ป้องกันอาการร้ายแรงหรือว่าอาการถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการสร้างภูมิคุ้มกันเราเองการฉีดวัคซีนเองการดูแลสุขภาพเองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราต้องมีการคำนึงถึงนะครับเพราะว่าการสวมใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยห่างไกลต่อโรคโควิด สิบเก้า ได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนรายละเอียดของข่าววันนี้ครับคุณผู้ฟังทางด้านของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับได้มีการจับมือกับในส่วนของสอท.บูรณาการร่วมมือด้านมาตรฐานเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนนะครับมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมของประเทศทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยนะครับว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านของมาตรฐานหรือว่า เอ็ม โอ ยู ครับคุณผู้ฟัง ระหว่างสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ผ่านมานั้นนะครับจะเป็นการบูรณาการตามเป้าหมายและก็ความร่วมมือเพื่อเป็นการดำเนินกิจการทางด้านของมาตรฐานให้เป็นในทิศทางเดียวกันแบบองค์รวมนะครับทั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการสอดคล้องนะครับกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมครับคุณผู้ฟังเพื่อให้งานตามภารกิจของทั้งสองหน่วยงานนะครับได้รับการสนับสนุนในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้เกิดเสถียรภาพเกิดความยั่งยืนและเกิดประโยชน์สูงสุดเพราะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับใช้มาตรฐานเป็นเครื่องมือสำคัญในทางการค้าทั้งการอำนวยความสะดวกการอำนวยประโยชน์นะครับและการขจัดอุปสรรคทางการค้าในเวทีการค้าระหว่างประเทศซึ่งภาคอุตสาหกรรมเองนะครับจำเป็นที่จะต้องนำมาตรฐานมาช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันเพื่อเป็นประโยชน์ทางการค้าต่อไป ทั้งนี้คุณผู้ฟังการประสานงานความร่วมมือดังกล่าวของทั้งสองหน่วยงานนะครับจะช่วยให้การขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลกอีกเช่นเดียวกันทางด้านของนายบรรจงสุกรีธาเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ในส่วนของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับในฐานะสถาบันมาตรฐานแห่งชาติมีภารกิจด้านการกำหนดมาตรฐานและการตรวจสอบรับรองเพื่อเป็นการส่งเสริมการสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมของประเทศให้มีศักยภาพในการแข่งขันทางการค้าทั้งในและต่างประเทศโดยทางสมอ.นะครับได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนในการดำเนินกิจการด้านมาตรฐานทั้งการกำหนดมาตรฐานที่ตรงต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรมตลอดจนนะครับการกำหนดกฎระเบียบต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับการดำเนินการแล้วก็ดำเนินธุรกิจให้กับพี่น้องประชาชนและไม่เป็นอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจจึงเป็นที่มาของการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นั่นเองครับคุณผู้ฟังทางด้านของทั้งสองผู้แทนนะครับจากของสององค์กรครับคุณผู้ฟังจะเป็นอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญนะครับในทุกสาขาของอุตสาหกรรมสามารถนำให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินกิจกรรมทางด้านของมาตรฐานในภาพรวมได้ซึ่งจะช่วยให้เป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันทางการค้าให้แก่ภาคอุตสาหกรรมของประเทศโดยทางสมอ.นะครับจะให้ความร่วมมือกับทางสอท.ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับทางด้านของมาตรฐานในทุกมิติทั้งมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมาตรฐานอุตสาหกรรม เอส และมาตรฐานการตรวจสอบและการรับรองแห่งชาติเพื่อการร่วมกันนะครับในการขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ทางด้านของรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าความร่วมมือจาก เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวครับคุณผู้ฟังจะเปรียบเสมือนการสร้างแพลตฟอร์มเพื่อให้ผู้ประกอบการและทางสมอเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์เพื่อเป็นการพัฒนางานมาตรฐานร่วมกันตั้งแต่ในส่วนของการผลักดันนะครับแต่งตั้งผู้แทนในการลงนามนะครับจากสอท.โดยตรงนะครับและในการส่งเสริมให้เกิดการประสานร่วมมือกันกับสองหน่วยงานเพื่อเป็นการแก้ไขทางด้านมาตรฐานตลอดจนนะครับแก้ไขปัญหาอุปสรรคในทางประกอบธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการผลักดันนะครับให้ภาคเอกชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการจัดทำร่างมาตรฐานหรือว่าระเบียบปฏิบัติเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการสร้างมาตรฐานต่างๆให้เป็นที่ยอมรับให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะไม่สร้างภาระให้แก่ผู้ประกอบการเมื่อกฎระเบียบมีผลบังคับใช้ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังทางสอท.เองนะครับเห็นว่าความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาระบบมาตรฐานของประเทศให้เป็นไปตามแนวสากลตลอดจนนะครับเป็นประโยชน์ในการคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอนุรักษ์พลังงานและก็รักษาสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงนะครับการแนะนำเข้าสู่การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดีนะครับที่มีการยกระดับมาตรฐานของอุตสาหกรรมไทยครับคุณผู้ฟัง ซึ่งหลายๆประเทศเองนะครับเรื่องของมาตรฐานต่างๆเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับนะครับถ้าหากประเทศไทยเองเนี่ยได้คำนึงถึงจุดนี้ จะทำให้ประเทศไทยเรานะครับเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศอีกเช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังที่มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เองนะครับทางด้านของท่านรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเองครับก็ได้มีการสั่งการให้สำรวจนะครับเตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วมอย่างใกล้ชิดครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานนะครับในกระทรวงอุตสาหกรรมติดตามสถานการณ์นะครับพร้อมเตรียมความพร้อมมาตรการป้องกันน้ำท่วมเพื่อเป็นการลดผลกระทบนะครับจากความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับให้กับผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยโดยได้มีการให้การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับกำชับไปยังนิคมอุตสาหกรรมทั้งหกสิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศให้ติดตามและเฝ้าระวังนะครับการเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะนะครับในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนิคมอุตสาหกรรมบ้านวาไฮเทคและนิคมอุตสาหกรรมนครหลวงที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพื้นที่ราบลุ่มต่ำนะครับและติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนื่องจากนะครับมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันได้รวมไปถึงนะครับนิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการที่พื้นที่อยู่ใกล้ทะเลอาจจะเกิดน้ำทะเลหนุนสูงในบางช่วงและยังอยู่ในใกล้ที่ชุมชนอีกด้วยนะครับคุณผู้ฟัง ทั้งนี้นะครับท่านรัฐมนตรีเองได้มีการสั่งการไปยังกนอ.นะครับที่กำชับให้ทุกนิคมอุตสาหกรรมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือน้ำท่วมรวมไปถึงนะครับกรณีที่อาจจะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องโดยเพื่อเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้นักลงทุนผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมรวมทั้งชุมชนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับต้องมีความวิตกกังวลโดยเฉพาะนะครับแรงงานที่ต้องเดินทางไปกลับในการทำงานในนิคมอุตสาหกรรมต้องมีแนวทางในการเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับให้ทันเท่าสามารถทำงานได้ต่อนะครับทั้งนี้นะครับก็ได้รับรายงานจากทางกอนนะครับว่าแต่ละนิคมอุตสาหกรรมนะครับมีมาตรการในการป้องกันน้ำท่วมอย่างชัดเจนนะครับคุณผู้ฟังและในส่วนของบางนิคมอุตสาหกรรมเองครับยังมีการสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมไว้ล่วงหน้าแล้วซึ่งเชื่อมั่นนะครับว่าจะสามารถรับมือครับกับสถานการณ์น้ำได้อย่างแน่นอนขณะเดียวกันครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการติดตามข้อมูลการระบายน้ำนะครับจากสามเขื่อนหลักๆนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และเขื่อนพระรามหกนะครับอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งนะครับในการจัดเจ้าหน้าที่ในการเฝ้าระวังตรวจสอบระดับน้ำและก็ปริมาณน้ำฝนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง ทางด้านของนายวีริศอัมรปานผู้ว่าการกอนนะครับเปิดเผยนะครับว่า ทางกอนเองได้มีการดำเนินการตามแนวทางบริหารการจัดการปัญหาน้ำท่วมนะครับในนิคมอุตสาหกรรมอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการติดตามสภาพอากาศนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดคาดการปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ตรวจสอบนะครับการซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องสูบน้ำรวมถึงนะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองนะครับที่อยู่ในการใช้งานได้นะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พ้องทั้งนี้นะครับก็ในส่วนของภายในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมเองนะครับก็อยู่ในระดับต่ำนะครับในส่วนของน้ำนะครับเพื่อที่จะให้เป็นพื้นที่แก้มลิงในการรองรับน้ำแล้วก็ในส่วนของการประสานการจัดเตรียมเครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องที่สำรองนะครับภายนอกเพื่อที่จะได้ทำงานได้นะครับแบบทันท่วงทีรวมไปถึงนะครับการสื่อสารให้กับผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับทราบถึงสถานการณ์ล่าสุดอย่างต่อเนื่องกำหนดให้นิคมอุตสาหกรรมนะครับซ้อมแผนฉุกเฉินรับรองนะครับเหตุอุทกภัยแบบจำเป็นกรณีที่มีความเสี่ยงนะครับว่าอาจจะเกิดอุทกภัยให้รีบรายงานผู้ว่ากอนและผู้บริหารกอนทราบอย่างต่อเนื่องจนทันต่อสถานการณ์และก็จนกว่าสถานการณ์จะยุติลงนะครับทั้งนี้นะครับก็มั่นใจได้นะครับว่ามาตรการต่างๆของทางกอนเนี่ยทั้งมีการรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมทุกแห่งรวมทั้งนะครับชุมชนที่อยู่รอบข้างได้อย่างแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็ผู้ที่อยู่ในเขตพื้นที่ชุมชนนิคมอุตสาหกรรมนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้นะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็สถานการณ์ของฝนอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อถ้าหากมีเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันเราจะได้มีการเตรียมตัวแล้วก็ขนย้ายของอย่างทันท่วงทีนะครับ อีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมอนามัยนะครับที่ได้มีการพูดถึงการแปรงฟันหรือว่าการรักษาฟันครับคุณผู้ฟังซึ่งอย่างที่ทราบกันดีเนี่ยฟันก็เป็นสิ่งหนึ่งอวัยวะที่สำคัญของร่างกายนะครับในการบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดรวมไปถึงนะครับถ้าหากมีรอยยิ้มที่สวยงามเองก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองเช่นเดียวกันนะครับ โดยทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวนะครับว่าจากกรณีที่มีการเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียครับคุณผู้ฟังในช่อง TikTok ท่านหนึ่งครับคุณผู้ฟังถึงประเด็นในการใช้ต้นชะพูนะครับจำนวน สามถึงสี่ ต้นนะครับโดยใช้ทั้งรากทั้งต้นเนี่ยนำไปต้มให้เดือดนะครับสิบนาทีใส่เกลือเล็กน้อยนะครับแล้วนำมาบ้วนปากนะครับเพื่อเป็นการลดอาการปวดฟันนั้นนะครับความเป็นจริงแล้วนะครับยังไม่พบข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ว่ารักษาได้จริงหรือไม่ครับคุณผู้ฟังการป้องกันฟันผุนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของอาการปวดฟันที่ดีนั่นก็คือการดูแลความสะอาดของช่องปากอย่างเป็นประจำการแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีผสมฟลูออไรด์นะครับหรือว่าสูตรสองสองสองการแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับเช้าและก่อนนอนการแปรงฟันทั่วไปนะครับทุกซี่นะครับอย่างน้อยนานสองนาทีและการไม่รับประทานอาหารหลังแปรงฟันนะครับอย่างน้อยสองชั่วโมงแต่การแปรงฟันนะครับก็ไม่เป็นเพียงอย่างเดียวที่จะสามารถกำจัดคราบจุลินทรีย์หรือว่าเศษอาหารที่อยู่ในบริเวณซอกฟันนะครับหลังจากการแปรงฟันได้หมด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตามซอกฟันนะครับตามร่องเหงือกการใช้ไหมขัดฟันทุกครั้งหรือว่าทุกวันนะครับจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นอีกเช่นเดียวกันแนะนำให้ใช้ไหมขัดฟันนะครับในการทำความสะอาดฟันอย่างน้อยวันละครั้ง หลังจากแปรงฟันเพื่อเป็นการลดการก่อตัวนะครับของคราบจุลินทรีย์ที่อาจจะเป็นสาเหตุของฟันผุและเหงือกอักเสบโดยเฉพาะนะครับในบริเวณซอกฟันนะครับที่แปรงสีฟันนะครับไม่สามารถเข้าถึงได้ทางด้านของทันตแพทย์หญิงวรางคณาเวชวิธีผู้อำนวยการสำนักงานทันตสาธารณสุขนะครับกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าวิธีในการใช้ไหมขัดฟันนะครับที่ถูกต้องนั่นก็คือการดึงไหมขัดฟันนะครับออกมาประมาณสิบสองนิ้วหรือว่าประมาณหนึ่งไม้บรรทัดพันปลายนิ้วมือนะครับทั้งสองข้างและซ้ายและขวาโดยที่เหลือนะครับเป็นความยาวประมาณ สองถึงสี่ นิ้วระหว่างมือทั้งสองข้างจับไหมขัดฟันนะครับให้แน่นนะครับด้วยปลายนิ้วมือและใช้นิ้วชี้นะครับสอดเข้าไปในช่องปากนะครับระหว่างฟันแต่ละซี่ไหมขัดฟันนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยเส้นใยบางๆครับหลายเส้นนะครับและแผ่ออกนะครับหลังจากนั้นนะครับโอบไหมขัดฟันนะครับไปตามส่วนโคนนะครับของแต่ละซี่ของฟันนะครับแล้วค่อยๆนะครับทำการเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงนะครับแบบเบาๆนะครับในบริเวณช่องเหงือกแบบเล็กน้อยค่อยๆขยับไหมขัดฟันนะครับขึ้นลงไปอีกด้วยซึ่งจะสามารถทำความสะอาดนะครับฟันแต่ละซี่ได้อย่างสะอาดอีกหนึ่งช่องทางนะครับหลังจากการแปรงฟันทั้งนี้นะครับในส่วนของการทำความสะอาดเองนะครับก็สามารถทำความสะอาดทุกซี่นะครับคุณผู้ฟังเพื่อจะทำให้การกำจัดคราบจุลินทรีย์นะครับที่อาจจะก่อเกิดนะครับในบริเวณในซอกฟันเองนะครับหรือว่าอยู่ใต้เหงือกนะครับมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นและทั่วถึงซึ่งไหมขัดฟันบางชนิดนะครับมีลักษณะเป็นเทปนะครับหรือว่าเป็นแผ่นบางๆบางชนิดนะครับเป็นแบบไหมฟูอ้วนกลมเหมาะสำหรับการทำความสะอาดนะครับใต้ฟันปลอมชนิดนะครับติดแน่นหรือผู้ที่จัดฟันนอกจากนี้นะครับยังมีไหมขัดฟันในรูปแบบแบบด้ามจัดสำเร็จรูปนะครับคุณผู้ฟังที่ใช้สะดวกแล้วก็ใช้ได้ง่ายสามารถพกไปได้ทุกที่ทุกเวลาเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟัง ทั้งนี้นะครับผู้ที่ไม่เคยใช้ไหมขัดฟันนะครับควรเลือกใช้ไหมขัดฟันชนิดที่มีเคลือบขี้ผึ้งครับคุณผู้ฟังหรือว่าไหมขัดฟันนะครับบางชนิดที่มีด้ามจับสำเร็จรูปนะครับเพื่อที่จะให้ใช้ได้ง่ายนะครับแต่เมื่อที่ใช้ไหมขัดฟันไปแบบถูกต้องแล้วนะครับสามารถเลือกใช้ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยครับคุณผู้ฟังโดยมีข้อระมัดระวังในการใช้ไหมขัดฟันเช่นเดียวกันครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือค่อยๆนะครับสอดไหมขัดฟันนะครับเข้าซอกฟันแบบเบาๆไม่ใช้วิธีกดไหมขัดฟันนะครับให้ผ่านเข้าซอกฟันโดยตรงและไม่ถูไหมขัดฟันแรงจนเกินไปนะครับเพราะอาจจะทำให้กระแทกกับเหงือกนะครับแล้วก็ทำให้เลือดออกได้หรือว่าเป็นแผลได้ครับคุณผู้ฟังและถ้าหากไหมขัดฟันฉีกขาดนะครับเมื่อผ่านซอกฟันนะครับก็อาจจะเกิดฟันผุด้านข้างนะครับหรือว่ามีหินน้ำลายและหากใครนะครับที่มีอาการเสียวฟันปวดฟันควรพบทันตแพทย์โดยทันทีเพื่อเป็นการรักษาอาการ อย่างถูกวิธีอีกเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ทราบกันดีครับคุณผู้ฟังการรักษาฟันหรือว่าการรักษาในส่วนของสุขภาพช่องปากเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมั่นใจต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบันแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดกลิ่นช่องปากนะครับคุณผู้ฟังเวลาเราพูดคุยกับใครหรือว่าพูดคุยกับลูกค้าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงความสำคัญตรงนี้นะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นการรบกวนหรือว่าในส่วนของกลิ่นปากเองเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยไม่มั่นใจในการเข้าสังคมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องหมั่นตรวจเช็คแล้วก็หมั่นไปหาหมอดูแลสุขภาพช่องปากอย่างสม่ำเสมอนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล นิบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ถวายบังคมจอมราชา พระองค์ยาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มใจศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยและไทยพระทั่วในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระองค์ยาเกิดฟ้า ไล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระไทยพระผู้ในถวายใจ สดุดี